มังงะวาไรตี้
มังงะวาไร
เดี๋ยวเราจะเคลือบนายนะ ไม่ให้เหมือนกับคลิปอันที่แล้วฮะคลิปอันที่แล้วห่วยแตกมาก ชิบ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 เย้ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปุยตยาลุปปนะอาปิติวิระมนัชชุใจมณีมนัสมโนดนะครับกับเล่มเดิมครับมังงะเล่มแรกที่ผมซื้อนะครับตั้งแต่ปี 2537 อันนี้ทำคลิปไปแล้วนะครับก็คือทำหน้าปกปริ้นนะครับตอนนั้นคือไปถ่ายเอกสารนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะลงคลิปไว้ด้านข้างนี้นะครับแล้ววันนี้อย่างที่บอกครับมี PVC สติ๊กเกอร์ PVC อ่ะเดี๋ยวเราจะเคลือบนายนะ ไม่ให้เหมือนกับคลิปอันที่แล้วฮะคลิปอันที่แล้วห่วยแตกมากชิบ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 เย้ กูทำอะไรลงไปเนี่ย ตั้งใจแล้วก็แบบนู่นนี่นั่นมาคลิปนี้เอาอย่างไวเลยนะฮะนี่ เอาละต้องค่อยๆแล้ว ไม่คิดมากและไม่คิดนาน1 2 3ชัว ไม่พลาดไม่พลาดต้องไม่พลาดต้องไม่พลาดท่องไว้ครับต้องไม่พลาดต้องไม่พลาด ต้องไม่พลาด เป็นไงล่ะลืดปื๊ดเลยอ่ะโอ้โห นวัตกรรม27 ปีต่อมาเอาละเมื่อก่อนไม่มีปริ้นนะครับต้องไปถ่ายเอกสารสีนะตอนนี้มีปริ้นแล้วแล้วก็มีสติ๊กเกอร์ เจ๋งเว้ยชุบชีวิตให้นายไอ้หนูสามตานี่ตีหัวซะหน่อยนึง เอาละครับพอจะสวยงามแล้วนะฮะ ไล่ลมไปแล้วเรียบร้อยชิวๆ โอ้ไม่น่าเล่นเลย นี่นะแล้วก็ตัดตรงนี้โอเค ขออนุญาตควงสว่านนะ นี่ แล้วก็ แต่ว่าตรงนี้โอเคถูกแล้วถูกแล้ว โอ้โหหมุนได้รอบเลย ก็ตรงนี้นะครับ ออกมาเลยเย้ เคนะแวววับ นะฮะ อันนี้เอาของปก เล่ม10มา DIY นะฮะ โอเคครับคลิปนี้อยากจะโชว์แค่นี้อ่ะ27 ปีคืนชีพ นะพ.ศ. 37 เล่มแรกของผมนะครับใครมีเล่มแรกก็มาพูดคุยกันได้นะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นขโมยหรือยืมมาหรือเพื่อนมาลืมไว้ที่บ้านก็บอกเล่า90กันได้นะฮะ แล้วเดี๋ยวผมก็จะทำการห่อปกแบบไม่แม็กนะจ๊ะ สวยงามแล้วนี่เมื่อก่อนค่ายนี้การ์ตูนเยอะมากไม่ต้องถามเรื่องหมึกแค่นายอยู่จนถึงปัจจุบันนี้เราก็ดีใจแล้ว โอเคครับไปแล้วฮะไปแล้วไปแล้วไปแล้วจริงครับผมไปแล้ว